ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ท่านก็จะได้เห็น สัญลักษณ์ ตาจระเข้ จากจักรยาน แว่นตา เสื้อคอกลม ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ที่ฮอตฮิตมากในสมัยนั้น และสมัยนี้ วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาดู จระเข้ ขณะนี้มันกำลังแย่งกันสวบโครงไก่ จากนักท่องเที่ยวที่ยื่นให้มัน บางตัว ก็ได้แต่ยืนอ้าปากแพ่แว่ บางตัวฉลาดหน่อย ก็รีบเข้าไปสวบ โครงไก่มันคืออาหารอันโอชะของมัน บางตัวมันสวบแล้วมันก็ดึงไม้ไปด้วย จากนั้น เมื่อโครงไก่มาถึง มันก็กระโจนขึ้นทันที มันเอาเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจเอามาก บางตัวก็งง ทำไมกูยังไม่ได้กินวะ ที่ท่านเห็นอยู่ในน้ำเขียวๆนั่น มันไม่ใช่ก้อนดิน หรือก้อนหินอะไร แต่มันคือ หัวจระเข้นั่นเอง เห็นน้ำเขียวๆอย่างนี้ ท่านอย่าได้ลงไปเชียว ถัดมา เห็นยิ้ม แพ่แว่อยู่ตรงนี้ มันคือเต่าสุกาต้า มันมีน้ำหนักราว100 กว่ากิโลกรัม ตัวของมันใหญ่มาก ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลก รองจากเต่ากาลาปากอส วันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาดูเต่า มันตัวใหญ่เอามากๆมันอยู่รวมกันอยู่ในที่นี้ราว20ตัว มันเดินเชื่องช้า วันนี้สงสัยมันโทรนัดไลน์กันในกลุ่ม มายืนเข้าแถว ขันซาบลาบอยู่ตรงนี้ วันนี้โรเบิร์ต ก็ มา สัมผัส กายของมัน โรเบิร์ตได้แต่สงสัย มีอีกคู่หนึ่งที่มันกำลังโคมกัน โรเบิร์ตไม่เคยเห็นมาก่อนได้แต่สงสัยมันทำอะไรกันแน่ มีเสียงร้องด้วย โรเบิร์ตได้แต่ยืนงง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้สวัสดีครับ